สวัสดีนะครับ วันนี้เราจะมาหนึ่งหนึ่งกับดีฟนะครับผมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคนะครับสามสองหนึ่งเริ่ม เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งสามสองหนึ่ง เริ่มเออ
อย่างเทพอะครับ
<laughs> เทพเฮียเลยนะ เนี่ยดู skin ปืนลูกซองอยู่นะครับแม่โคตรเท่ เอาเลื่อนรถ มาเดี๋ยวตอนนี้ใช้ลูกซองนะครับผม
โอเค โอเค
โอเค สาม สองหนึ่ง เริ่ม เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เออ
เอ้ย เอ้าทำไมไม่ตาย
ก็มาดิครับเออ ก็มาดิครับเก่งมากอะฮะแอคหน่อยละกันเอ้ย เดี๋ยวหาที่แอคก่อน เอาแม็กแล้ว ปึ๊บ ปึ๊บ
ผมผมเกินมาแล้ว
ปึ๊บ เกิดไหน
เออ เดี๋ยวมาแป๊บนึง
โอเคเดี๋ยวผมออกก่อน เพื่อผมจะได้ไปปั๊มเลือดตัวเองก่อน โอเค โอเคโอเคได้เลือดแล้วเดี๋ยวผมขอปั๊มก่อน ปั๊มเลือด ซึ่งการนี้ก็เป็นการหนึ่งหนึ่งแบบงบน้อยนะครับก็คือผมเข้าโซนฟรีสไตล์มาตอน เที่ยงคืนตีหนึ่งอะไรเงี้ยมันก็จะไม่มีคนนะครับผมก็หนึ่งหนึ่งกับน้องได้นะครับผม ซึ่งผมก็สมัคร ไอ ดี ใหม่มานะครับผมไปสมัครรหัสใหม่มานะครับ
เพื่อมาเล่นกับผม
ใช่
อยู่ไหน
แต่ผมยังใช้รหัสเดิมอยู่นะ โอเค
มันเหยียบหัวผมนะเมื่อกี้
โอเคจะอันนี้จะเล่นแบบไฮไลท์นะมาเริ่ม
เฮ้ยเฮ้ย
ไงเป็นไง
เสียง
ปุ๊บเป็นไง
เดี๋ยวการตั้งไอวอล
เป็นไง เป็นไง ปึ๊บโอ้ยิงไม่โดนนะยิงว่าวไปหนึ่งที
อุ้ย
แตกไปดิ
เอา
แตกหน่อยละกัน เอาเอาเอายิงผมทำไมอ่ะเอา เดี๋ยวผมขอปั๊มก่อน ปั๊มยาปั๊มยา มา
สามสองหนึ่ง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง มาเอาจิบปืนมาสามอย่าเพิ่งเราต้องใกล้ๆกันก่อน อ่าเข้ามาใกล้เอ้ยเหี้ยน่ากลัวจะมาเลย
โอเค
เอ้ยเข้ามาใกล้เกิน มาสามสองหนึ่ง
เริ่ม
เริ่มได้ <laughs> หัวแตกไปเลย
มันก็เกิน เกิน
โอเคนะครับคลิปนี้ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยเอ้ยเดี๋ยวผมขอแถมให้อีกหนึ่งคลิปนะครับเป็นแบบไฮไลท์นะครับผม
Why you always in the mood? Fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play it cool. Baby, I am playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? Fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play it cool. Baby, I am playing by your